เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ จะได้บรรยายธรรมเรื่อง ความหมายของลูกนิมิต ที่เรานิยมปิดทอง กันทุกวันนี้ แล้วบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ แบบนั้นแบบนี้ ตามความเชื่อของท่านและครูบาอาจารย์ของท่าน ที่ทำกันตามประเพณีนิยมสืบต่อกันมา ถึงทุกวันนี้ แล้วจำหน่ายเครื่องรางของขลัง มีพระป่าลอยคว้า ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมทำบุญกัน แล้วอ้างว่าได้บุญแบบนั้นแบบนี้ ก็แสดงให้เห็นว่า ผู้ที่มาสอนเหล่านั้น ไม่ได้มีการศึกษาตามคำสอน ของพุทธศาสนาเลย แล้วเอาความเชื่อของตน มาสอนให้สาธุชนทั้งหลาย ทำตาม ผู้รู้ จึงบอกว่า ศีลพระตะปรมาส คือเข้าใจศีลพรตประเพณีสืบต่อกันมา แบบผิดๆจึงทำให้เกิดโทษกับผู้สอน ตามวินัยที่บัญญัติไว้ ว่าภิกษุธรรมอเนสนา และสอนเรื่องเดรัจฉานวิชาคือวิชาที่ไม่เป็นเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานตามที่บัญญัติไว้ จากนี้ไป อาตมาภาพ จะได้อธิบายความหมายของลูกนิมิต ตามที่ได้บัญญัติไว้ ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับรับฟัง สืบต่อไป ความว่าลูกนิมิต คือการนิมิตหมายขอบเขตบริเวณ ในการทำสังฆกรรมของสงฆ์ โดยการกำหนดพื้นที่ ที่จะทำสังฆกรรม โดยสมมุติขึ้นมาว่า ตรงจุดบริเวณนี้ แล้วกำหนดขอบเขตบริเวณ โดยการเอาหลักมาปักไว้ เป็นเขตแดน ตามวินัยข้อบัญญัติได้กำหนดไว้ มี8อย่างด้วยกันเช่น ต้นไม้แนวเขาลำคลองจอมปลวก ที่ทำเช่นนี้ก็เพื่อให้รู้เขตแดนของตน สมมุติว่า เรามีที่อยู่ 1,000 ไร่ และมีที่ของเราอยู่ตรงกลาง10 ไร่ ถ้าเราไม่เอาหลักไปปักไว้ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรแล้วว่าที่ของเราอยู่ตรงไหน ดังนั้น ทางหน่วยงานราชการจึงมีการกำหนดหลักเขตขึ้นมา เพื่อทำการปักตามจุดต่างๆ เพื่อให้รู้ขอบเขตบริเวณของตน ลูกนิมิต ก็มีความหมายเช่นเดียวกันกับหลักเขตนั้น ที่เราใช้ลูกนิมิต เป็นลูกหินกลมๆก็เพื่อให้ความเกิดความสวยงาม และความคงทน ถ้าเราเอาไม้มาทำเป็นหลักปัก ปลวกอาจจะกินและผุพังได้ง่าย นี่คือความหมายของลูกนิมิต ที่นิยมทำกันสืบกันมาถึงทุกวันนี้ ส่วนคำว่าพัทธสีมาและ อพัทธสีมา มีความหมายต่างกันคือ พัทธสีมาเป็นแดนที่สงฆ์กำหนดขึ้นมาเอง เพื่อใช้ในการทำสังฆกรรม ของสงฆ์ ส่วนอพัทธ สีมามีความหมายว่า เขตแดนที่สงฆ์ไม่ได้กำหนดเอง แต่เป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเป็นผู้กำหนดเขตแดนให้ ดังนั้น การบวชจึงไม่จำเป็นต้องมีโบสถ์ที่ใหญ่โตตามที่สร้างแข่งขันกันทุกวันนี้ เพราะไม่มีผู้รู้และกล้าบอกความจริงให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบ ตามที่บัญญัติไว้ เพราะมีกิเลสคือความทะยานอยาก ครอบงำแล้วทำให้เกิดหลงผิดคิดว่าดี มีความศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆแล้วหลอกให้เราหลงเชื่อ เช่นขุดโบสถ์ให้เรารอด เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา นี่คือเหตุที่มา แห่งการทำอเนสนา คือการหาเลี้ยงชีพโดยทุจริต คือการหลอกลวงประชาชน ผู้ไม่รู้ก็หลงเชื่อทำตามกันมาถึงทุกวันนี้ การตัดหวายลูกนิมิต แล้วได้มีดไปบูชากัน เล่มละ 5,000 6,000 บ้าง สุดท้ายแล้ว เอาไปใช้ประโยชน์ไม่คุ้มราคา จะเอาไปตัดไม้เผาถ่านก็ไม่คม มีแต่ความสวยงาม เท่านั้นเอง สุดท้ายแล้ว แม้แต่ก้านหวายก็เอามาหลอกขายได้ราคา อ้างว่าเอาไปบูชาแล้วจะเกิดโชคลาภ ต่างๆตามความเชื่อของท่าน ผู้รู้ก็ไม่บอกความจริงให้โยมทราบ เพราะกลัวว่าจะเสื่อมศรัทธาจากญาติโยม แม้แต่ทำคำสอนของอุบาสกอุบาสิกา5ข้อก็หลงลืม ข้อ3บอกว่า ไม่ให้เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มงคลตื่นข่าว ให้เชื่อกรรมคือการกระทำของตน สุดท้ายแล้ว พระครูบาอาจารย์ทั้งหลาย และโยมได้ร่วมกันสร้างกรรม หลอกให้ผู้อื่นและลูกหลานของท่าน เชื่อในสิ่งที่ไม่มีสาระแก่นสารเป็นความจริงแห่งอริยสัจ เด็กยุคใหม่มีปัญญารู้ว่าไม่เป็นความจริง จึงไม่หลงงมงายเชื่อเหมือนท่าน ท่านเองก็รวมหัวกันชี้โทษให้เด็กนั้น ว่าผิดแบบนั้นแบบนี้ตามความคิดของตน ที่ยังหลงงมงายเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่ามีความขลังอย่างนั้นอย่างนี้ พระพุทธองค์จึงกล่าวว่า นี่แหละ คือเหตุที่ทำให้ศาสนาเสื่อม จากการปฏิบัติผิดๆของเราชาวพุทธนี่เอง ดังนั้น ขอท่านสาธุชนทั้งหลาย เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้ว อย่าได้หลงเชื่อครูบาอาจารย์ที่สอนเรา ให้เรากราบไหว้ลูกนิมิตโดยไม่ให้สอนให้เราใช้ปัญญาในการพิจารณา ตามคำสอนของพุทธองค์ ดังนั้น พุทธองค์จึงสอนให้เรา ใช้ปัญญาพิจารณา ด้วยเหตุและผลจึงเชื่อ ตามที่ท่านได้บัญญัติไว้ จากนี้ไปขอท่านทั้งหลาย ให้ถามตัวเองว่าสิ่งที่ทำนั้น ตัวเองเดือดร้อนหรือไม่ เมื่อทำแล้วผู้อื่นเดือดร้อนหรือไม่ เมื่อตัวเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นไม่เดือดร้อน นั่นแหละ ก็ถูกตามคำสอนของพุทธองค์คืออริยมรรคมีองค์8เป็นที่ตั้ง สืบต่อไป ตามที่ได้อธิบายไว้ในกาลก่อน ขอท่านทั้งหลาย จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วยเหตุผล